สวัสดีครับ กลับมาพบกับบริษัท Time Access อีกครั้งนะครับผม ในคลิปนี้เรายังพูดถึงตัวโปรแกรม ZKBioTime กันอยู่นะครับ จากในครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าก่อนการใช้งานตัว ZKBioTime จะต้องเตรียมตัวอย่างไร และจะต้องทราบอะไรบ้าง ทางผมได้อธิบายให้กับของผู้ที่ได้ดูคลิป แล้วก็ผู้ที่สนใจได้รับฟังและก็รับชมกันไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะลองมาทำการล็อกอินเข้าไปดูตัวโปรแกรม ว่าภายในตัวเมนูต่างๆของตัวโปรแกรมนั้นมีเมนูอะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวหน้าต่างของตัวโปรแกรม ZKBioTime นะครับ ผมได้ตั้งค่าแอดมินแล้วก็ตั้งค่า password เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีความยาวอยู่สักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปที่ใช้อธิบายเมนูต่างๆนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงการอธิบายเมนูต่างๆ ว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ละเมนูที่เราจะเข้าไปดูตามผมที่กล่าวไว้เนี่ยใช้สำหรับทำอะไรแล้วก็ใช้ตั้งค่าอะไร เราล็อกอินเข้ามาในครั้งแรกก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้ภาษาเป็นภาษาไทยได้ ในการเปลี่ยนภาษานะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลายภาษาเลย เมื่อเราทำการเปลี่ยนภาษาไปแล้วบางความหมายของตัวคำพูดในตัวโปรแกรมนี้อาจจะทำให้เรามีความสับสนได้บ้าง เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับ ในตัวโปรแกรม BioTime 8.0 เนี่ยนะครับ ใน ZKBioTime เนี่ยจะมีเมนูที่เป็นเมนูความช่วยเหลืออยู่นะครับ เวลาเรากดเข้าไปที่เมนูความช่วยเหลือ ก็จะเป็นเมนู Help ซึ่งเมนู Help เนี่ยจะเป็นเมนูที่พาเรามาสู่ตัว Manual ที่เป็น PDF นะครับ และ Manual PDF ไฟล์ที่เราดูอยู่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นั่นเท่ากับว่าบางครั้งในการที่เราเลือกใช้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ และเราไปทำการดู Manual หรือว่าคู่มือในภาษาอังกฤษก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ ผมขอทำความเข้าใจสำหรับตัวโปรแกรม ZKBioTime ที่ดาวน์โหลดมาในครั้งนี้นะครับ ผมมาที่ตรงเกี่ยวกับหรือตรงที่ About นะครับ จะเห็นได้ว่าในเวอร์ชั่นที่ผมดาวน์โหลดมา ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตมาอยู่ในปัจจุบันนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์หรือ device ที่รองรับในการใช้งานจะลดเหลือเพียงแค่ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็พนักงานที่ใช้งานในตัวโปรแกรมเหลือเพียงแค่ 50 คนเท่านั้นนะครับ ทำความเข้าใจตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เพราะว่าในคลิปที่แล้วผมอธิบายว่าสามารถใช้งานได้ 2 เครื่องนะครับ แต่ในคลิปนี้โปรแกรมที่มีการอัปเดตแล้วนะครับ จะใช้ได้เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น หากเราต้องการที่จะใช้งานมากกว่า 1 เครื่อง สำหรับระบบ ZKBioTime จำเป็นต้องซื้อ license นะครับ หลังจากที่ผมได้อธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาษาไปแล้วนะครับ ที่ตรง เราคลิกมาที่ตรงรูปเนี่ยครับลูกศรตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าเรากดที่ตรงเครื่องหมายไอคอน ZKTeco นะครับ เราคลิกเข้ามาตรงนี้จะเป็นเหมือนหน้า Home นะครับ เรามาดูที่เมนูแรกนะครับ เมนูพนักงานนะครับ เมนูพนักงานนะครับ จะประกอบไปด้วยเมนูในส่วนของ องค์กร พนักงาน แล้วก็ Workflow แล้วก็การกำหนดค่านะครับ ที่เมนูพนักงานเมื่อเรากดเข้าไปจะพบกับเมนูองค์กร แผนกตรงนี้ก็ใช้สำหรับในเรื่องของการเพิ่มแผนกนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มแผนกที่เราต้องการได้นะครับ โดยการกดปุ่มเพิ่มก็จะมีเรียกหน้าต่างขึ้นมา สามารถที่จะเลือกแผนกหลักได้นะครับ ตรงนี้นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะเลือกนำเข้านะครับ โดยการกดที่ปุ่มนำเข้า ที่ปุ่มนำเข้าเนี่ยเราจะสามารถ import แผนกหรือ department เข้ามาได้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกได้ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดรูปแบบให้เราทำการดาวน์โหลด template ของตัวแผนกนะครับ เราสามารถที่จะกรอกรหัสแผนกกับชื่อแผนก แล้วก็เซฟ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาทำการ Import เข้าในส่วนของตัวโปรแกรมได้นะครับ ตำแหน่งนะครับ เราสามารถที่จะนำเพิ่มแล้วก็ลบตำแหน่งองค์กรของลูกค้าได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานตรงนี้สามารถที่จะเว้นได้นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีเมนูนำเข้า เมนูนำเข้าก็สามารถที่จะดาวน์โหลด template แล้วก็ไป Import Position หรือตำแหน่งของพนักงานเข้ามาในตัวโปรแกรมตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาก็เป็นเมนูพื้นที่นะครับ เมนูพื้นที่เป็นเมนูที่สำคัญนะครับ Authorize นะครับ ก็หมายความว่าอุปกรณ์ที่ยังไม่มีการ set up local นะครับ หรือพื้นที่เครื่องจะมารวมกันอยู่ตรงที่ not authorize นะครับ ถัดมาก็คือเมนูพนักงานนะครับ ก็สามารถที่จะกดเพิ่มจากเมนูหน้าโปรแกรมตรงนี้ได้ ก็จะมีรายละเอียดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ว่าจะเพิ่มรหัสพนักงาน มีเพิ่มชื่อ มีเพิ่มแผนก ตำแหน่งก็ในส่วนที่เรา ไปพูดถึงกันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พื้นที่หรือ area นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะสัมพันธ์กันว่าเราจะ adjust ให้ของพนักงานอยู่ในพื้นที่ตรงไหน ถ้า not authorize ก็หมายความว่าพนักงานของคนนั้นยังไม่มีการกำหนดพื้นที่ให้มีการสแกนบนตัวเครื่องนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ข้อมูลส่วนตัว การตั้งค่าบันทึกเวลานะครับแอปพลิเคชัน ตรงนี้ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้แอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือนะครับ เราจะเปิดให้ใช้งานหรือเปล่า นั่นก็คือเมนูของตัวพนักงานนะครับ ลาออกเป็นเมนูที่เราเลือกพนักงานที่เคยทำงานอยู่ แล้วก็กดลาออก โดยข้อมูลก็จะมารวมกันอยู่ที่เมนูของข้อมูลลาออกเนี่ยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเมนู Workflow นะครับ Workflow เนี่ยจะเป็นเมนูที่เราใช้เพิ่มนะครับ เพื่อกำหนดในส่วนของ การทำงานในรูปแบบของการอนุมัติเป็นลำดับนะครับ ว่าในแต่ละ workflow เนี่ยจะให้มีการกำหนด การทำงานในรูปแบบต่อเนื่องกันได้อย่างไร ถัดมาก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเอกสารนะครับ เมนูเอกสารจริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่เราใช้เพิ่มพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ เวลาเรากดเพิ่มเนี่ยเราก็จะเกิด ตั้งรหัสแล้วก็ รับรองแล้วก็เลขชื่อแล้วก็ตามด้วยการนำเข้านะครับนำเข้าก็เป็นนำเข้าไฟล์ในรูปแบบอาจจะเป็นรูปแบบของ เทมเพลตนะครับ เป็น PDF อะไรต่างๆ พวกนี้เราสามารถที่จะ เอาเอกสาร PDF หรือเอกสารที่เป็นตัว Excel นะครับ เข้ามา Import เข้ามาตัวโปรแกรมได้ ส่วน Attribute กำหนดเองเนี่ยนะครับ ก็เหมือนจะเป็นการตั้ง ค่า Attribute ที่เราต้องการอย่างเช่น ตั้งเป็นตัวเลขอัตโนมัติ หรือว่าเป็นรหัสอัตโนมัติตามด้วยข้อความนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามีจะใช้งานให้เกิดความสะดวกในการกรอกข้อมูลรูปแบบล่วงหน้าเราสามารถที่จะสร้าง Attribute หรือว่าเป็นข้อมูลชุดข้อความนะครับ เอาไว้ล่วงหน้าว่าเราจะใช้ข้อความเหล่านี้บ่อยๆ ในตรงจุดใดเราก็มาสามารถที่จะมาสร้าง Attribute ข้อความตรงนี้ได้ การตั้งค่านะครับ ก็เราสามารถที่จะให้มีการเปิดใช้ของรหัส พนักงานนะครับ แล้วก็หมายเลขพนักงาน เราสามารถที่จะเปิดการตั้งค่าตรงนี้ได้